ก็วันนี้นะคะก็อยากจะแนะนำเรื่องของร้าน Clean Food Good Taste Plus นะคะก็เรียกว่าเป็นการต่อยอดอีกระดับหนึ่งของทางกรมอนามัยนะคะโดยท่านอธิบดี ดร.นายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์ร้านที่จะได้ Clean Food Good Taste Plus จะต้องเป็นร้านที่มีเรื่องของผักปลอดสารนะคะหรือมีการนำเอาผักมาล้างด้วยกระบวนการหรือขั้นตอนที่ช่วยลด สารพิษฆ่าแมลงนะคะเช่นการแช่ในน้ำเกลือการแช่ในสาร ล้างต่างๆน้ำส้มสายชูหรืออะไรเงี้ยนะคะจากนั้นนะคะเรายังมาดูในเรื่องของผู้สัมผัสอาหารก็เรียกว่าพ่อครัวแม่ครัวคนเสิร์ฟเนี่ยจะต้องผ่านการอบรมนะคะผ่านการอบรมแล้วก็มีการติดบัตรผู้สัมผัสอาหารนะคะผ่านการอบรมเนี่ยแม่ครัวหลักพ่อครัวหลักผ่านการอบรมมีความรู้จะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องมีเรื่องของการใช้ถุงมือที่ใช้ในการหยิบจับสัมผัสอาหารเพื่อป้องกันการปนเปื้อนนะคะต้องเน้นเรื่องของการล้างมือนะคะล้างมือของผู้สัมผัสอาหารนะคะมีการใช้ช้อนกลางนะคะอาจจะตั้งวางบนโต๊ะโดยตรงหรือเมื่อเสิร์ฟอาหารนะคะที่ทานกันเป็นหมู่เนี่ยต้องใส่ช้อนกลางเสิร์ฟมาด้วยเลยนะคะไม่ต้องให้ร้องขอนะคะต้องมีห้องส้วมนะคะที่เรียกว่าห้องส้วมได้มาตรฐาน HAS ของกรมอนามัยนะคะโดยที่เราจะเน้นในเรื่องของการเข้าถึงนะคะของ ผู้พิการที่จะผู้ที่ใช้วีลแชร์นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าห้องส้วมของร้าน Clean Food Good Taste Plus เนี่ยก็จะเป็นห้องส้วมที่จะมีทางลาดที่วีลแชร์สามารถเข้าไปถึงได้แล้วก็อยากให้ร้านอาหารนะคะที่ได้ Clean Food Good Taste แล้วนะคะพัฒนาต่อยอดเกณฑ์อีกไม่กี่ข้อเองนะคะคุณก็จะได้ไปร้าน Clean Food Good Taste Plus ที่เป็นป้ายทองของกรมอนามัยนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็คงต้องขอฝากว่าร้านอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพเพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีของประชาชนก็คือร้านที่ได้มาตรฐานตามมาตรฐานของกรมอนามัยค่ะขอบคุณค่ะ
ดิฉันกาลเกตสารพิพัฒน์นะคะร้านอาหารทางเลือกจังหวัดตรังนะคะ ร้านอาหารทางเลือกเนี่ยเราเปิดมา 15 ปีแล้วนะคะวัตถุประสงค์ของร้านเราที่เราเปิดเนี่ยค่ะ เป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพนะคะอาหารเพื่อสุขภาพเราก็จะเน้นในเรื่องของผักปลอดสารพิษแล้วก็เมนูพื้นบ้านอาหารหลักของเราคือข้าวยำปักใต้นะคะซึ่งชื่อว่าข้าวยำทางเลือกนะคะ แนวทางการที่เราเปิดร้านเนี่ยเราต้องการให้ร้านของเราเนี่ยให้บริการกับผู้บริโภคทั้งคนตรังแล้วก็แขกผู้ที่มาเยี่ยมเยือนนะคะให้ได้มีทางเลือกของอาหารที่หลากหลายอาหารสมุนไพรอาหารที่มีประโยชน์สุขภาพนโยบายของร้านเราอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย <coughs> ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราเน้นเรื่องการไม่ใช้โฟมตั้งแต่เปิดร้านนะคะถ้าผู้รับบริการเอาภาชนะมาใส่แล้วก็กลับบ้านเนี่ยเราลดให้ 10% นะคะคิดว่าหลังจากที่เราได้พัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะคะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคทั่วไปนะคะ ก็ยินดีนะคะที่ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมาสนับสนุนเราเราก็พร้อมที่จะพัฒนาเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคต่อไปด้วยค่ะ
จุดเริ่มต้นของการพัฒนาร้านนะคะ ตอนแรกก็ กิจการของเราคือทำแบบครอบครัวค่ะมีพ่อแม่ลูก แล้วก็ต่อไปก็พัฒนาเรื่อยๆเพราะว่ามีลูกค้าเยอะเข้ามาเยอะกรมอนามัยหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาแนะนำในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารความสะอาดฝึกอบรมพนักงานแล้วก็ ให้ความรู้ ทางด้านต่างๆมากมายนะคะ ให้มีการสร้างห้องน้ำของคนพิการ ป้ายแนะนำร้านนะคะประโยชน์ที่ได้รับจากการ แนะนำจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ทำให้ทางร้านเนี่ย ค้าขายดีขึ้น ลูกค้าก็ได้รับผลประโยชน์มากขึ้นบริโภคอาหารที่สะอาดสด ใหม่ แล้วก็ปราศจากสารปนเปื้อนต่างๆค่ะ
กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี